ค่ะ
ทำอยู่ในดาวเทียม
ครับ
เราเป็น content provider ที่สามารถที่จะ ร่วมงานกับ พี่ๆน้องๆบนโต๊ะนี้ทั้งหมดเลย
อืม
ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ ทุกโลโก้ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอนาล็อกซึ่งยังเหลืออยู่นะครับ ดาวเทียมหรือดิจิตอลทีวี เราสามารถเป็น content provider ในเรื่องของข่าวบันเทิง ให้ท่านได้เต็ม100%นะครับแจ็คกลีนกับเต๋าก็เป็น
ค่ะ
แม่ทัพสำคัญที่เป็นหัวหอกในเรื่องของสำนักข่าวบันเทิง
ค่ะ
ที่แข็งแรงมาตลอด 20 กว่าปี
อุ้ย
นะครับ เพราะฉะนั้นคือจริง ๆ คือ
นาน
ดูแก่
เราเป็น content provider ในด้านนี้แล้วบอกได้เลยว่าเรายินดีที่จะรับใช้ทุก ๆ สถานีณต่อไปนี้คือเราเป็นมิตรกับทุก ๆ คนทุก ๆ ค่าย เหมือนอย่างที่แจ็คกะลีนบอกแล้วคือเราเป็นมิตรกับทุกคน
ค่ะ
แล้วก็เราสบายใจที่ทำงานกับทุกคน เพื่อคนดูครับ
ค่ะ
ครับผม
มีอีกไหมฮะ
อันนี้หนู
แล้วในส่วนของเรื่องละครที่ถ่ายทำไว้เพื่อ on air ล่ะครับ จะเอาไป on ที่ช่องทางไหน
ครับ อันนี้กำลังปรึกษากันอยู่ครับ หรือออกช่องเราหรือว่ามีช่องไหนที่สนใจก็ได้หมดเลยครับ
อืม
ครับผม เท่าไหร่ครับ
ช่วงปีที่แล้วก็320ครับที่ขาดทุน ทั้งหมดตอบยากมันมีสินทรัพย์อยู่ด้วย
อืม
เฉพาะตัวที่ขาดทุนทางบัญชีคือ320ล้าน
ครับ
ทุนที่เริ่มต้นเหรอครับ
ทุนเริ่มต้น
ทุนเริ่มต้นมันมองไม่ขาดทุนไม่ได้ดิครับ คือจะถามว่ามันขาดทุนหรือว่าไงฮะ
ต้นทุนทั้งหมด
ต้นทุนเริ่มต้น ถ้านับหมดทางแบงก์การันตีก็ประมาณ 2,000 กว่า แต่มันยังอยู่นะครับ
อืม
ตอนนี้ไทยทีวียังมีการพิจารณาเรื่องพันธมิตร
ครับ
ร่วมทุนไหมฮะหรือว่าตอนนี้ก็คือปิดฉากไปแล้วไม่มีการพิจารณาเรื่องพันธมิตรร่วมทุนแล้วฮะ
อันนี้ตอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องคุยกันคือมันเกินอำนาจผมที่ผมจะรู้เรื่องด้วย
อืม
นะครับ
ที่หลังจากเปลี่ยนแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยค่ะ เราจะลงทุนเพิ่มไหมอะคะ
ลงทุนเพิ่มครับ
ปีนี้จะลงทุนเท่าไหร่อะคะ
ผมคิดว่าคอนเทนต์ตัวที่เป็น ultra high def HD น่าอยู่ที่ประมาณสักอีก100
100
ประมาณนั้นครับเพราะต้องทำสตูใหม่แล้วก็ทำอุปกรณ์ตัดต่อทั้งหมดใหม่ด้วย
100 ล้านนี่คือรวมสองช่องปะคะ
คอนเทนต์มันอยู่คอนเทนต์กลางนะครับขึ้นอยู่ว่าตรงไหนจะออกที่เป็น high def ก็เอาไปออกครับ สองช่องครับ คือมันผลิตร่วมกันนะครับ
มันมีกระแสข่าวที่ว่า คุณชัยยุทธนะครับได้ให้เงินของเจ๊ติ๋มเนี่ยไปจ่ายกับกสทช.แล้วแต่ว่าไม่มีการจ่ายเนี่ยอันนี้ตอบประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างครับ
โอ้คงไม่ใช่ครับไม่มีใครยอมอย่างนั้นมั้งฮะ
ก็สรุปไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงเลยครับ
ไม่จริงครับ
ค่ะไม่จริง
คือเป็นไปไม่ได้เลยครับไม่มีใครยอมนะครับมีนักข่าวยอมไหมฮะ
คุณชัยยุทธคือ
เอาเงินไปแล้วไม่จ่ายนี่คงไม่ได้มั้งครับ
คุณชัยยุทธคือผู้บริหาร MV ที่มาร่วมลงทุนกับโลกานะคะ
AVTV ครับ ครับ
สำหรับอันนั้น
ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่
เป็นครับเป็นครับเป็นมากกว่าเดิมนะครับ
เป็นครับผม
ก็ใช่ครับใช่ครับคุณยุทธมีอยู่40กว่าช่องนะครับ ใช่ครับทีพูเป็นช่องใหม่ เป็นช่องเดิมที่เราเคยมี แต่เอามาอัปเกรดเป็น 4K แล้วก็
โอเค
น่าจะออกอากาศเป็นสามช่องนี้ได้ช่วงเดือนไหนอะคะ
ตัวที่เป็นทีพู Channel ตัวใหม่เนี่ยน่าจะอีกสัก ผมก็จะประมาณสัก3 เดือน เพราะต้องเตรียมคอนเทนต์บางส่วนด้วยใหม่ด้วยครับ
ช่องนั้นออกอากาศอยู่ปัจจุบัน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตัวทีวีพูนี่ต้องลงทุนเท่าไหร่อะคะ
เรามีงบเราก็เหมือนที่บอกคือเฉพาะ production ก็อาจจะเพิ่มอีกประมาณสัก100เพราะว่ามันต้องทำ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นช่องไทยทีวีกับโลก้าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ คือเราใช้ production ร่วมกันนะครับ
ก็คือ3ช่องรวมกัน100 ล้าน
ประมาณนั้นใช่ครับเพราะตัวเก่าก็ยัง run ต่อไป ก็ไม่ต้อง invest อะไรเพิ่ม ใช้ทีมงานเหมือนเดิม
เอ๊ะ และอย่างนี้สิ้นปีนี้เราจะมีรายได้ที่เป็นบวกไหมอะคะ
จริงๆคิดว่าบวกตั้งแต่ตอนที่ยุติการออกอากาศนะครับ
เราจะเห็นเท่าไหร่อะคะ
ครับ เห็นเมื่อไหร่ก็คงรอปิดบัญชีมั้งครับ
เราวางเป้าหมายไหมอะคะหลังจากเปลี่ยนแพลตฟอร์ม
ไม่ผมคิดว่าแผนเรื่องการเข้าตลาดน่าจะชัดเจนอยู่แล้วบริษัทที่ไม่มีกำไรไม่น่าเข้าตลาดได้
เราวางเป้าหมายรายได้ไว้เท่าไหร่อะคะ
ตัวเลขผมยังไม่เห็นตัวเลขที่ชัดเจนจากทางหลังจากที่คือมันมีเรื่องของตัวดิจิตอลถ่วงอยู่ด้วย เมื่อตัดดิจิตอลแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมากขึ้นแต่ผมยังไม่เห็นตัวเลขนะครับ
อย่างเราลงทุนไป100 ล้านนี่เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่
โอ้ตอบยากเหมือนกัน ตอบยากมากครับมันไม่ได้บวกคณิตศาสตร์ง่ายขนาดนั้นนะครับ
แต่น่าจะมีกำไรแน่นอน
ไม่ใช่1 บวก 1เป็น2นี่คงไม่ใช่ ครับ
มีอีกไหมฮะคำถาม
อันนี้หนูรบกวนถามแทนแล้วกันนะคะ
มีไหมฮะ
ครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกับทีวีดิจิตอลช่องอื่นไหมคะผู้บริหารในระดับผู้บริหารนะคะ
อืม
คุยเรื่องอะไรจ๊ะ
คุยเรื่องนี่แหละค่ะ
เออ
หลายๆเรื่องปรึกษากันอะไรเงี้ยค่ะก่อนหน้า
เรื่องปัญหาต่างๆที่เหมือนเจอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อคุยมั้งฮะเห็นคุยเนี่ยครับตอนแรกก็คุยกัน
คือพี่ติ๋มบอกว่าไม่ให้บอกครับ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ในฐานะ Content Provider
คือพี่ติ๋มบอกว่าไม่ให้บอกว่าคุยกันหมดแล้ว
เอาเหรอคะ
แล้วก็ให้พี่ติ๋มนำหน้า
นะคะในฐานะ Content Provider นี่จะมีโอกาสไปออกอากาศบน ช่องอนาล็อกเดิมที่เคยทำให้หรือเปล่าคะอย่างเช่นช่อง 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาครับ
คุยกันไปแล้ว นะคะ
อาจจะ
ได้ช่วงเวลาไหนทาง
ยังไม่ทราบเลยนะไปไกลเลย
แหมเจาะซะขนาดนี้
ไปไกลเลย
ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวไปกระเทือนสมมติไปผมไปบอกจิ้มตรงนี้เจ้าของที่เขาทำอยู่เขาก็ร้อนตัวสิ
แต่ ก็คือภายในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีโอกาสกลับไปออกอากาศบน
ยังตอบไม่ได้ครับยังตอบไม่ได้ครับตอนนี้
ที่ มีโอกาส
มีฮะมีแน่นอนครับครับผม
มีคำถามอีกไหมครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ขยายความเรื่องแบงก์การันตีนิดนึงได้ไหมคะ การที่เรายุติออกอากาศอย่างเงี้ยแบงก์จะต้องเป็นคนรับภาระในส่วนที่ เราดำเนินการมาค่ะ
ครับ พี่สุชาติครับ
ครับคำว่าแบงก์การันตีก็คือกรณีถ้าเราเป็นฝ่ายผิดสัญญา ใช่ไหมฮะถ้าเราเป็นฝ่ายผิดสัญญา เขาก็จะไปเรียกเก็บกับแบงก์ จะแบงก์ออกแบงก์การันตีให้เราได้ก็คือเขาเรามีหลักทรัพย์จริงๆตอนนี้แบงก์การันตีเราอยู่ที่ 1,700 กว่าล้านแต่หลักทรัพย์จริงๆเรามันมากกว่านะครับแต่นี้ถามว่าการที่ จะไปยึดแบงก์การันตีหรือไม่เนี่ยฮะมันก็ยังต้องมีขั้นตอนอีกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆท่านจะไปยึดได้เลยมันก็ต้องมีขั้นตอนเหมือนกัน นะครับว่า ท้ายที่สุดเราก็ต้องดูว่าใครเป็นฝ่ายผิดสัญญาแหละครับครับ
นะฮะเหลือกี่นาทีแล้วฮะทีมงาน
ขอถามหน่อยนะคะอย่างเหมือนละครที่ผลิตให้ทางช่องอะค่ะเหมือนดาราก็หวั่นเรื่องค่าตัวกลัวไม่ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้หนูถามหน่อยค่ะเพราะว่าพี่แท็กพลันยูแท็กมาในไอจีหนูอะค่ะ
ครับ
ว่าจะได้เงินค่าตัวไหมคะ
ต้องเดี๋ยวต้องถามผู้จัดครับหมายถึงว่าผู้ผลิต
รบกวน ถามผู้จัด อ๋อค่ะอย่างพี่แท็กก็2499
นะครับผม ฮะ
อ๋อก็ต้องถามผู้จัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แสดงว่าทางไทยทีวีเองยังมีการจ่ายเงินให้กับทางผู้จัดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับคือยังเดินหน้าลงทุนอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะคิดว่าน่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนแล้วนะสำหรับกรณีของไทยทีวีนะฮะและก็กสทชด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
สรุปเลยแล้วกันว่าในเรื่องของทีวีดิจิตอลหรือทีวีดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ
เราก็
ก็คือตอนนี้นะคะก็คือบริษัทไทยทีวียังไม่เจ๊งค่ะพนักงานยังไม่
อืม อืม
โดน lay off นะคะแล้วหนูก็อาจจะมีงาน
ใช่ฮะ
นิดนึงครับคือต้องบอกว่าไทยทีวีนะครับยังดำเนินการต่อไปเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเรายังเป็นสถานีข่าวนะครับข่าวกระแสการเมืองเศรษฐกิจสังคมกีฬาการต่างประเทศนะครับ
เพิ่มมากขึ้น ค่ะ
ข่าวบันเทิง ทั้งสองอย่างก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ
ยังมีครบ
บาง ข่าวกระแสหลายท่านก็บอกว่าคงจะยุบสำนักข่าวไปไม่ยุบนะครับทุกคนยังดำเนินข่าวยังดำเนินการอยู่
ฮะ
ค่ะ
นะครับพี่ๆน้องๆก็คงจะ เห็นว่าทีมข่าวของเรายังออกไปตามหมายข่าวเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ นะฮะ
ความแข็งแรงของเราในเรื่องของความบันเทิงเราก็จะเพิ่มขึ้นเราจะลดซีรีส์ ฮ่องกงอะไรลงไปนะครับ
ค่ะ
ก็คุณเต๋าว่าคุณแจ๊กกะลีนก็จะงานหนักขึ้น
ฮะ
ทีมงานบันเทิงเราก็จะรับสมัครนะครับต้องบอกเลยนะครับคนหนุ่มคนสาวที่ต้องการเป็นนักข่าวบันเทิงเข้ามาสมัครที่ไทยทีวีได้เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ส่วนเพจของเรานะแฟนเพจของเรา
ทีวีบุฟเฟ่ครับ
ที่บุคุณบุฟเฟ่นะครับ อยากให้ลองเข้าไปดูนะครับ
อืม
แล้วท่านจะติดใจ
นะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าสรุป
ครับ
ค่ะอืม
นะฮะของคุณพิญโยรู้ธรรมนะฮะตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการสถานีของช่องไทยทีวีของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิญโยด้วยคุณสุชาติชมกุลนะฮะและก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายแล้วก็คุณโดมเจริญยศด้วยนะฮะ
ใช่ คุณโดมเจริญยศนะคะรวม
ครับ
ขอบ
ไปถึงสองท่านด้านหลังนะคะคุณวีรวัฒน์วรรณกุลแล้วก็นางสาวดลนภาคำสอนเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะก็
ฮะ
อุตส่าห์มาทำข่าวนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีวีดิจิตอลทุกช่องด้วยนะ
ฮะ
ครับใช่ครับ
คะเราก็ยังสู้ต่อไปค่ะ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณแฟนๆรายการด้วยนะคะติดตามชมรายการสน17ของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงนะคะทางช่องไทยทีวีนี่แหละค่ะ
6 โมง นะฮะ วันนี้เราทั้งหมดนะครับพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวดเร็ว กระชับฉับไว ทันทุกสถานการณ์บ้านเมือง กับสุภาพคลี่ขจาย
จะอยู่หน่วยไหนอะไรต่ออะไรกันมาเอาให้มันชัดเจนสักที
มุมมองหลากหลายทุกประเด็นข่าวรอบวันกับนวลผ่องณทลา
ก็มีการยึดทรัพย์อดีตประธานสหกรณ์คลองจันทน์เพิ่มเติมอีก 31 ล้าน
ในรายการคุยข่าวเย็น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:15 น.เป็นต้นไปทางไทยทีวี
กลางราชพิธีนางคนเดียวที่เดินไม่มีใครเฉียดมาเลย